นี่ฮัลโหลวันนี้มาดามมาหลวงพระบางวันนี้นะคะ มาโรงแรม My Dream Boutique Hotel ไหนหลบน้องเขาหน่อยน้องเขาจะเข็นกระเป๋าอ่ะถ่ายรถมาที่มารับเราเป็นไงคะ คุณใดดูไฉไลไหมศิวิไล ชีวิตดูดีจังเลยอ่ะ <laughs> มาค่ะ ตามเข้ามาดูทางเข้าไม้ไผ่นี่มาดามมากับเพื่อนด้วย
อะไรคะ
เพื่อนรักที่สุดเลยแต่ก่อนเคยใช้นางปัจจุบันนางอารมณ์ฉุนเฉียวมากใช้ดามแทนดูสิคะปัจจุบันทริปนี้เหมือนทริปสละโสดเลยมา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 เข้ามาดีกว่า
อะไรนะ ใช้ดามค่ะ
ค่อยๆเดินกันมานะคะ เราจะโอบล้อมด้วยธรรมชาติเห็นไหมเป็นทางไม้ไผ่ นี่มาดามก็ตลกมากเลยปกตินี่จะเป็นคนใส่รองเท้าแตะไปพม่าแต่นี่มาลาวใส่ส้นสูงก็งงตัวเองเหมือนกันว่าล้มหัวฟาดพื้นหรืออะไรไปอะไรประมาณนี้ดูบรรยากาศสิคะน่ารักไหมสบายดี
ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมนะคะ
ขอบใจหลายๆเห็นไหมพูดสาระนิดนึงน่ารักไหมคะเออน่ารักดีอ่ะนี่ดูบรรยากาศรอบๆสิคะดูไม่รู้ส่งใจพี่สาวหรือเปล่าพี่สาวมาดามเลือกจริงๆมาดามจะเลือกโรงแรมอีกโรงแรมนึงค่ะ
ขอบใจ ร่มรื่นเนาะ ร่มรื่น
อ่ะขอแค่นี้ก่อน ถ่ายอันนี้ก่อน โอเคนะคะ นี่ก็มาถึงมื้อกลางวันของมาดามแล้ว เขาเรียกภาษาอะไรไม่รู้ lunch time แล้วกันเนาะ มาดามก็เลยสั่งส้มตำหน้าโรงแรมน้องเขาพนักงานเขาใจดีเขาไปสั่งให้เนี่ยตำลาวของจริงเนี่ยตำลาวเป็นอย่างนี้ สลัดไก่ค่ะ แล้วก็มี dressing สลัดของเมืองลาวนี่ยังไงก็ต้องมีไข่มีถั่วแน่นอนที่สุดเนาะ แล้วก็มาเขาเรียกอันนี้
เขาเรียกยำสลัด
ยำสลัด เออภาษานี้เรียกยำสลัด ส่วนอันนี้เรียกปอเปี๊ยะบ้านเราเรียกปอเปี๊ยะทอด แต่ที่นี่เขาเรียกแหนมจืด มาดามพอรู้มาบ้างเพราะว่าที่ฝรั่งเศสก็เรียกอย่างนี้เหมือนกัน เหมือนกลับไปกินที่ปารีสเลย ส่วนอันนี้ไข่แผ่น อันนี้ของแท้ของหลวงพระบาง ทานคู่กับแจ่วบอง แต่มาดามอาจจะไม่สามารถทานแจ่วบองได้เพราะมันรสมันจัดนิดนึงอะเนาะ อาจจะได้ไข่แผ่นเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ส้มตำแอบชิมไปแล้วอร่อยเด็ด เพื่อนมาดามก็ชอบ ครกนี้เท่าไหร่รู้ไหมคะ 50 บาท แต่ดูดีมี taste มีสไตล์แบบมาดามค่ะ
เก่งมาก
ป้า
professional ขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้ <laughs>
ไม่อายแล้วไงแต่ก่อนก็ยังขี้อายนิดนึง
เออเดี๋ยวนี้แบบโอ้โห
แล้วดูคุณพี่บอกสิ บอกว่าความอึดอัดกับความขี้อายมันคนละอย่างกันเลยบอกไม่ใช่นะ
แต่ละ
เราทำน้ำจิ้มนิดนึง เขาไม่มีช้อนกลางเนาะ ขออนุญาต ชิมดูซิเหมือนที่ปารีสไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
มีข้าวผัดอีกอย่างนึงมา
จริงนะเดี๋ยวอุ้ยข้าวผัดหอม
ข้าวผัดก็ดูน่าทาน
อ่า
อร่อยใช้ได้ แต่คือในฝรั่งเศสอะไส้เนื้อมันจะแน่นกว่านี้ มีหมู มีวุ้นเส้น แต่อันนี้แบบเหมือนเน้นผัก เน้นเห็ด แต่ก็ใช้ได้แผ่น ยังไม่ใช่เท่าไหร่ อันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเวียดนามแท้ อันนี้เป็นลาว ก็คนละอย่างกัน แต่ว่าก็ผ่าน โอเคเนาะ โอเค ส้มตำมาดามชิมให้นิดนึงจะได้มาถึงหลวงพระบางสักทีเนาะ คุณพี่จะได้ปิดวิดีโอ <laughs> มาดามอยากทานส่วนตัว private มาก นี่ค่ะทานคู่กันตัดเลี่ยนอะ อร่อยรสชาติไม่แรงเนาะ แล้วก็เนี่ยดูสิ ความเป็นเส้นมะละกอเส้นอะไรเนี่ยมันธรรมชาติ มาดามชอบกินส้มตำอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ยบางทีไม่ชอบกินร้านแบรนด์เพราะว่ามันเส้นมันเหมือนคือแบบเหมือนหนึ่งสไลด์มากับเป็นคลุกเอาใช่ไหมไม่ได้ตำเข้าเนื้อเข้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตชิมทุกอย่างที่เห็นตรงหน้าก่อนแบบส่วนตัว วันนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันมื้อเย็นที่ร้านอาหารฝรั่งเศสค่ะ โอเคเนาะเราพบกันมื้อเย็นนะคะ ดินเนอร์ที่ร้าน L'éléphant กว่าจะมาดามจะเดินมาเจอได้ก็เนาะ เย็นย่ำแล้ว จองโต๊ะให้ทางโรงแรมจองโต๊ะเอาไว้ให้ดูบรรยากาศ จองโต๊ะไว้6 โมง วันนี้ไม่อยากดื่มอะไรมากเอาเบาๆ โอเคเนาะ เรามาเริ่ม starter สไตล์มาดามก่อนก็ถามว่าดื่มอะไร วันนี้สั่ง โค้กซีโร่เพราะแบบ light แบบ diet ไม่มี ดูสิ เสิร์ฟมากับมะนาวเหมือน economy class ดี แต่ว่าก็น่ารักดีมีสไตล์ ขนมปังบาแกตบาแกตแบบขัดขาว แล้วก็บาแกตแบบน้ำตาล อร่อยหมดเลยมาดามชิมแล้ว และ appetizer แบบมาดามแบบลาวๆก็คือแหนมท่าเดื่อ แหนมท่าเดื่อภาษาไทยๆเขาเรียกว่าอะไรนะข้าวทอดคลุกกับแหนมอะข้าวทอดแหนมคลุกในภาคอีสานจะมียำแหนมมั้งภาษาไทยที่กรุงเทพเขาเรียกอย่างนั้นเนาะแล้วก็ escargot escargot เนี่ยออกจากเปลือกมาแล้วใส่ถ้วย อุปกรณ์น่ารักไหม วันนี้ไม่ได้เหมือน Pretty Woman ค่ะ ใช้แค่นี้พอไม่ต้องหนีบ อันนั้นไปกินที่กรุงเทพ ดูสิ มีสไตล์ เดี๋ยวมาดามขอชิมก่อนเนาะเดี๋ยวจานหลักก็มี main course ชีสโรยก่อน โอเค นี่อาหารมื้ออาจารย์หลักค่อยๆทยอยมาแล้วนะคะ หลังจาก appetizer ผ่านไปแล้ว มาดามเริ่มหน้าอวบแล้วเพราะกินซัดบาเก็ตไปเยอะมาก คนอื่นไม่ทานมาดามเป็นคนชอบทานบาเก็ตกับ escargot ไง มันตัดเลี่ยน แล้วก็แหนมท่าเดื่ออร่อยมากแบบ เหมือนมาทานในวังเลยก็บอกให้ได้เพราะว่าคือถามว่าเมืองไทยเนี่ยแหนมท่าเดื่อยำแหนมอะไรพวกเนี้ยหาที่ทานแล้วคือเขาใส่เน้นแบบ หนังหมูมากเกินไปแต่เนี้ยเน้นข้าว อะทยอยมาแล้ว main course
มากเลยชิปส์
Lamb chop มาแล้ว
อันนี้ lamb chop กับใช่
ชิปส์น่ากินมาก
อันนี้น่าทานมากเลยเอาช่วยโฟกัสนิดนึงคุณพี่ดูในจานอ่ะ แล้วก็ลงเลยจ้ะ แล้วก็อันนี้เ
เนื้องัวครับ ได้ครับ
นื้อวัว อันนี้ เรียกว่า
Medium well ที่สอง
medium well เนาะแล้วก็พี่ขอ ketchup ด้วยนะจ๊ะสำหรับเฟรนช์ฟราย
ที่เอาพริกไทยครับ
พริกไทยดำโรยเข้าไปก็médaillon
เอาพริกไทย
de bœuf เมื่อกี้ใช่ไหมแต่ยังไม่ taste อันนี้มานิดนึงมา โรย
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงแหนมท่าเดื่อยังไม่จบเลยเนาะรีวิว
อันนี้โรยแล้วใช่ไหม
ว่าเหมือนกับว่าไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่าทานบ้านแบบเจ้านายในวังเก่าเลยเพราะว่าคุณภาพ homemade เนาะแล้วผักที่จัดมาเมื่อกี้คือแบบรสชาติผ่านทุกอันแล้วเดี๋ยวจะมาชิมอันนี้แต่เมื่อกี้เดี๋ยวขอ cooking นิดนึง cooking แบบไม่อยากให้เทไอ้นี่เสียเนาะอันนี้ผักจริงป่ะเนี่ยหรือผักปลอม
น่าจะจริง
อ๋อผักจริงมั้งเนาะ มาดามก็ตาย <laughs> ขอชิมนิดนึง
แต่มันคือ
วันนี้เสียดายมากเลยที่ไม่ได้ดื่มไวน์แต่ก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไร ดูหน้าตาบ้านๆแต่รสชาติกลมกล่อมมากเลยอะกับชีสกับอะไรเมื่อกี้เป็นเพนเน่จริงๆมันเป็นซอสเห็ดเนาะแต่มาดามยังไม่เห็นเห็ดนะเหมือนเป็นแต่ผัก
ก็น่าจะสิ
vegetarian หรือไอตัวนี้เป็นเห็ดก็ไม่ทราบ
เห็ดไอ้เนี่ยมันคล้ายๆเห็ดนางฟ้า
เออ ก็น่าประมาณนั้นดูสิเฟรนช์ฟรายมาน่ากินมากเลยอะ
ชิม
สงสัยมาดามหิวเนาะขออนุญาตไปทานก่อน ketchup ก็มาแล้ว ขออนุญาตไปทานก่อนแล้วเดี๋ยวมารายงานผลตอนหลัง ขอบคุณจ้ะโอเคเนาะ
ค่ะ
ฮัลโหลเดี๋ยวขึ้นตุกตุกกลับบ้านเนี่ยราคา50,000ตอนแรกก็ตกใจ50,000เลย50,000กีบแต่ก็หมายถึงว่า convert ออกมาเป็นราคา100อ่ะก็เยอะอยู่นะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ย100ก็ถือว่าเยอะแล้วลองดูดิสีสันยามค่ำคืนหลวงพระบางก็ดูสบายๆเนาะ แล้วก็กลับมามาดามค่ะ
อ่ากลับมา
<laughs> ดูแบบสีสันดูเฮ้ยมีหมูกระทะริมโขงอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะแต่เรายังไม่ได้ลองเลยอิ่มมากจากการลองชิมอาหารฝรั่งเศสที่L'éléphant เนาะอร่อยดีแบบว่าทุกจานเลยแกะอะไรพาสต้า ซอสครีมเห็ดก็อร่อยเป็นแบบกึ่ง vegetarian แต่แบบว่าซอสครีมอ่ะมันกลมกล่อมไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวกำลังกลับบ้านเอ้ยกลับโรงแรมกลับโรงแรม นี่ดูสิวันนี้เรากลับโรงแรมโดยรถตุ๊กตุ๊กค่ะฉายรถตุ๊กตุ๊กสแกนอลังการงานสร้างมากเลย แต่วันนี้3คน50,200 บาทแพงกันเนาะในเมืองมรดกโลก50,000ครบไหมคะมีศูนย์เกินไหมน้องดู <laughs> ปิวไม่ได้เลยนะ แต่สนุกดีอ่ะก็โชคดีเนาะพี่เขารับเรามาไม่งั้นเราก็คงต้องเดินมารอ shuttle bus ของโรงแรมเนาะก็ยังโอเคน่ารักน่ารักกันไปเนาะกลับโรงแรมแล้วบ๊ายบาย
โอเค
ฮัลโหลสบายดีเมื่อตะกี้ไปวัดอะไรนะวัดเชียงทองเนาะแล้วก็เดินเรื่อยมาต่อสปาอดไม่ได้เจอผลิตภัณฑ์ฝรั่งเศสยี่ห้อมาเซยสก็เลยสอยไปสักนิดนึงสบู่อาบน้ำสบู่ก้อนไปฝากคุณพ่อกับน้าแล้วก็ แชมพูสระผมไม่ได้เจอมานานมาตามเข้ามาอันนี้ร้านโปรดมาดาม มาดูเร็วที่สั่ง ไปดูหน้าตู้กันก่อน
อ่ะอ่ะ
หน้าตู้ตามมา ปกติได้ยินเขียนคอลัมน์มานานมากแล้วว่าครัวซองร้านนี้อร่อยคราวที่แล้วแม่มาดามซื้อกลับไปให้ขนาดว่ามันแบบเหมือนมันข้ามวันหรืออะไรอย่างเงี้ยยังอร่อยมากเลยก็เลยต้องกลับมามีครัวซองมี pain au chocolat บาแกตอะไรต่ออะไรก็คือบรรยากาศคล้ายๆฝรั่งเศสเลยและราคาดูแล้วไม่ได้แพงแล้วดูมีไอศครีมน่าจะทางร้านทำเองนะมาดามคิดไปเอง ก็มีดูน่ากินทุกอย่างเลยแต่ตอนนี้นี่ตัดมาที่โต๊ะดีกว่าเรามาชิมกัน อันนี้สั่ง ลาเต้ ลาเต้ที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหลอดแบบที่เขาเรียกว่า
แบมบู
หลอด หลอดไม้ไผ่ bamboo กว่าจะเหลากว่าจะอะไรได้นี่ดูท่าทางยากเนาะเราก็เลยสั่ง pain au chocolat มาเพราะว่าพรุ่งนี้จะกลับมาซื้อครัวซองฝากพ่อกลับกรุงเทพ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
ชิมเลยไหม
ตัดให้ดูนิดนึงเนาะ โอ้ยตายแล้วชิ้นอวบใหญ่จังเลย <laughs> ตัดตัดตัดตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอ้ยโปร่งใสมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ขออนุญาตใช้มือเลยนะ เพราะขนมปังบางทีมันอย่างเงี้ยมันจะร่วง
เป็นไง
เช็ดเลยมาถึงหน้าเพราะร้อนมาก อร่อยอ่ะคือแบบเนื้ออะไรอร่อยไหนขอชิมกาแฟเย็นชอบแก้วอย่างนี้เนาะมันดูบรรยากาศทำให้แบบเหมือนแบบร้านกาแฟสมัยเก่าๆหรือแบบตอนเด็กๆอ่ะมาดามเคยไปโรงอาหารแบบว่ามหาลัยเกษตรไงพี่สาวอยู่สายเกษตรเนาะบางทีแบบว่าคุณพ่อคุณแม่พาไปรอพี่เรียนที่นั่นแล้วก็แบบเขาจะเป็นแก้วทรงเนี้ยนึกถึงแบบอย่างนั้นน่ะอร่อยดี เดี๋ยวชิมเนาะ อร่อยอร่อยทุกอย่างอ่ะมาดามขอตัวชิมก่อนนะคะเดี๋ยวมีพิซซ่าของพี่กับของเพื่อนอีกแล้วก็อีกหลาย อันนี้ที่บอกว่าไอ้เมื่อตะกี้เนาะที่รีวิวแบบว่าลาเต้ <laughs> ไม่ต้องซูมใกล้ <laughs> หน้าผดผื่นเต็มเลยเพราะว่าทานขนมปังเยอะมากเนาะอยู่ที่เนี่ยเยอะกว่าที่ฝรั่งเศสอีกเพื่อนกับพี่สาวสั่งพิซซ่ามาหน้าเลยนะคะ charcuterie ใช่ไหม
Yeah
ก็มีแฮมมี เปปเปอโรนี่ยังไม่เห็นเลยในนี้
มีหลายอย่าง
อ่ะลอง ชิมดีกว่า
Smoke ham
ลองชิมขอชิ้นเล็กๆพอ แต่แบบว่าเขาเรียกอะไรเบเกอรี่ที่เนี่ยถูกมากๆเลยอ่ะไม่น่าเชื่อครัวซองคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะเมื่อกี้25 บาทเหรอที่บอกว่าอร่อยอ่ะเออ
ค่ะ
อืม อืม อร่อยอ่ะชอบคือแบบว่ามาดามคิดแล้วว่าหลวงพระบางเนี่ยจะต้องเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรที่ที่จะต้องกลับมาทุกปีแล้วมากกว่าเชียงใหม่อีกตอนเนี้ยปลื้มมากกว่ามากๆบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวไปชิมส้มตำกันตอนบ่าย ร้านเบตงเนาะทานอิ่มแล้วพิซซ่าอะไรครัวซองความรักจากคุณแม่คราวที่แล้วที่มาหลวงพระบาง คุณแม่อุตส่าห์ซื้อครัวซองไปมาดามก็เลยต้องคุณแม่สั่งเขาเรียกว่าอะไรไส้อั่วไส้อั่วเนี่ยก็คือไส้กรอกอะแหละไส้กรอกหมูแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเรียกเหมือนภาษาเหนือแต่เคยมาดามเคยกินที่ฝรั่งเศสอร่อยจริงๆของคนลาวคนเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดินมาตามหาแล้วเมื่อวานน่ะเดินผ่านที่นี่เขาก็มีบอกว่าเขาบอกว่าอะไรที่นี่ขายมาดูภาษาลาวนิดนึง เพราะว่าเมื่อตะกี้ถามน้องที่โรงแรมเขาก็บอกว่าร้านนี้แหละที่พี่ผ่านมาเก่งมากที่นี่ขายซี้นหมูไส้อั่วหมูไส้กรอกไข่แผ่นแจ่วบองก็ไข่แผ่นก็พวกสาหร่ายทอดแบบตามหลวงพระบางเนาะมาดามรู้สิว่าเป็นเด็กหลวงพระบางไม่ใช่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่กว่าจะมานี่โทรสั่งกันเป็นวรรคเป็นเวรพูดกันจะไม่รู้เรื่องตายลูกซอดเกือบตายพูดกันอะไรนะคะ <laughs> ขนาดเป็นอดีตแฟนบักจ่อยยังจะแย่เลยเนาะโอ้ยตายปวดหัวเดี๋ยวรอไส้อั่วเขามาส่งแป๊บหนึ่งแพงแต่โลหนึ่ง400 บาทแสนหนึ่งมาดามก็ตกใจแสนหนึ่งนะอ๋อแสนกีบต้องผ่านถามคุณพี่ซึ่งเก่งเลขมากกว่าว่าอ๋อ400 บาทโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันพักแป๊บหนึ่ง โอ้ยนี่หลังจากที่ทานเบเนตงไอ้พวกไอ้ครัวซองอะไรมาแล้วเนาะมาตัดเลี่ยน ขายหน้าร้านเนอะชื่อ ร้าน อุ้ยตายตายตายเซ ร้านส้มตำตำบักหุ่ง มาเดินตามเข้ามาอาหารได้หมดแล้ว บรรยากาศในร้านโดยเบื้องต้นมีช่อง3ให้ดูด้วยตลกดีเนาะศึก12ราศีก็มาค่ะณหลวงพระบางอาหารสั่งมาเรียบร้อยเลือกส้มตำตำบักหุ่งอันนี้เผ็ดมากจนมาดามทานไม่ได้แล้วก็เพื่อนๆเป็นห่วงเลยให้สั่งแบบว่าไม่เผ็ดมาแต่ว่ามะละกอที่ร้านป้าติ๋มเนี่ยมีแต่แบบนี้แบบไทยเนี่ยไม่มีอันนี้คือ fried dry pork เหมือนหมูทุบแต่ว่าเนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อมากกว่าไส้อั่วที่มาดามไปรอซื้อแล้วก็ไข่เจียวแน่นอนที่สุด โอเค ขั้นตอนการชิม ก็บอกแล้วมาดามชอบทานข้าวเหนียวไข่เจียว เดี๋ยวตักไข่เจียวก่อนเลยค่ะ พร้อมส้มตำแก้มพร้อมส้มตำมา อร่อยอ่ะมาดูไส้อั่วดีกว่า นี่มาทำไมเขาเรียกอั่วไส้อั่วไส้อั่วหมูก็คือไส้กรอกหมูนั่นเองแต่มันจะคลับคล้ายคลับคาคล้ายไปทางพวกเชียงใหม่ไง แต่เขากินกันมากมายในที่บอกว่าในต่างแดนนะ ตึงตึงตึงกินอะไรก็ได้ต้องแก้มกับตำบักหุ่ง อร่อยอ่ะแต่จริงๆเขาต้องมีเครื่องมีอะไรมากกว่านี้รสมันจะได้กลมกล่อม เนาะพักแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาดามขอจัดการไอ้สิ่งตรงหน้าให้หมดก่อนแล้วเราไปเจอกันร้านใหม่ตอนเย็น พูดเล่นนะก็คือมันก็ชีวิตมันก็ตามนั้นวันนี้มาดามมาร้านชื่อ
ใช้ได้
นี่ร้านอะไรนะตำหนักลาว บรรยากาศตรงข้ามกับวิลล่าสันติดูดีมากเพื่อนตรงข้ามถ่ายหน้าเพื่อนนิดนึงโอ้โหเพื่อนเอาใหญ่นี่พวกเราตัดสินใจสั่งมะพร้าวกันมาลูกเบอเร่งเลยเป็นไงคะ
เทียบกันนะน้องดาว
แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไร กระยอทอด ปอเปี๊ยะทอดนั่นแหละต้มยำปลาเป็นเซต ไส้อั่วลาวเป็นเซตอยู่ในเซต ลาบปลา ห่อหมกปลา แล้วก็ ผัดไทยอะไรนะ
คั่วหมี่คั่วหมี่
ผัดไทยคั่วหมี่หมูอ่ะเพื่อนช่วยถือมาซูมหน้ามาดามชิมค่ะ
ผู้มี
เอายังไม่ได้เปิดข้าวเหนียวเลยนะ
อืมอืมอืม
อ่ะเปิดข้าวเหนียวให
ข้าวเหนียวเป็น
้ท่านผู้ชมดูสิคะ
อืมกินจุกตายเลย
เป็นข้าวเหนียวไอ้นี่เนาะข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำไหนชิมรสชาติต้มยำปลาแม่น้ำโขง ไม่ใช่ปลาบึกอะไรเนาะเป็นปลานิล เฮ้ยรสชาติใช้ได้เลยอร่อยมากอ่ะ คือไม่ได้เครื่อง
วางไว้ตรงนี้ก็ได้จ้ะเดี๋ยวพี่ยกเอง
ไม่ได้เครื่องเยอะมาก คั่วหมี่ต้องคลุกอ่ะเนาะ เดี๋ยวมะพร้าวอ่ะฉายมะพร้าวมาว่าดูดิ
โอเค
กับผัดผัก มะพร้าวลูกใหญ่ไหมล่ะ
อืม
ลูกละ 20,000
เอาลูกเบ้อเร่อเลย
เออ
โอเค
ลูกละ
เอา
ถ้าขอ
25,000 บักเผ็ด
บักเผ็ดเพิ่มได้ไหมคะ
เออ
ค่ะ
เออ แล้วฉายมาผัดผักมาร้อนๆเห็นไหม
ผัดคะน้า
อ๋อมันไม่เชิงคะน้านะมันเป็น หมดแล้วจ้ะ
อืม
มันเป็นไอ้นี่ด้วยนะไอ้กวางตุ้งฮ่องเต้อะ
ไหนขอชิเออเออใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่ะบีบมะนาวก่อนนะคะ
อ๋อไม่ใช่คะน้า
เออบีบแล้วคลุกนิดนึงคุณ
อ่า
ช่วยนิดนึงผู้ช่วยมาดามนิดนึง
แต่ว่าไส้อั่วรสมันไม่เหมือนที่กินที่เจ๊ติ๋ม
ละเจติเออ
หรอ
แต่ว่าอันนี้อร่อยกว่า
มันต้องเป็น เออมันต้องมี
แสดงว่าเจ๊ติ๋มมันหวานไป
ไม่ใช่
แต่ว่าอัน
ใช่ไหม
หมายถึงว่ามันจะต้องมีเครื่องเทศไง
นี้อร่อย ไม่ไม่อันนี้ก็ไม่มีเครื่อง
ไม่ไม่
เอาไม่มีเห
เทศ
แต่
รอ
อืม
รสชาติแบบ
แต่
อ๋อ
มัน
รสชาติ
โอเค
มีพริกมีแบบ
เดี๋ยวขออนุญาตพริกคลุกเลยนะ
เชิญเชิญ
มันก็จะเดี๋ยว
มาดามคนเดียวนะคะที่เผ็ดไม่ได้อ่ะ
เออ แม่กินคลุกกันไปไม่เป็นไรหรอกพรุ่งนี้ก็กลับกรุงเทพละ คั่วหมี่จะเหมือนโอ้จะเหมือนคั่วหมี่โคราชประมาณดำชอบมาก
โหเส้นเยอะมากเลยนะ
เออหมี่โคราชอร่อยหรือเปล่า
ตึกตึกตึกชิมมาถึงขั้นตอนการชิมตึกตึกตึก เราจะเลือกไฮไลท์เด็ดๆเท่านั้นมาเปล่าหรอกมาดามกินยากกินได้เป็นบางอย่าง
อืม
ตึกตึกตึก แต่เส้นหมี่มันแบบเส้นเล็กนะไม่ดูไม่ได้เหนียวอะไรมากเดี๋ยวชิมนิดนึง หวานอมเปรี้ยวเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เลยไม่ได้เปรี้ยวอะไรมาก อืมอร่อย
เอาเปรี้ยวขอมะนาวให้เพิ่มอีกไหมล่ะบีบเพิ่ม
พอละ เดี๋ยวชิมก่อนเนาะแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่
โอเค
นี่วันนี้มาดามกลับแล้วอยู่ที่ My Dream Boutique Hotel เนาะก็น่ารักดีดูบรรยากาศคือแบบ cozy แบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้เป็นบาเกตมาดามแวะไปซื้อที่ร้านเบเนตง ที่แวะไปกินครัวซองแล้วก็ไปซื้อครัวซองตอนเช้าก่อนกลับบ้านครัวซอง4แถม1โปรโมชั่นแบบฝรั่งเศสเลยอันเนี้ย135 บาทครัวซองส่วนบาเกตเท่าไหร่รู้ปะ40 บาทมีที่ไหน135 บาทได้ครัวซองตั้ง5ชิ้นไม่มีหรอกเมืองไทยเนาะพออย่างน้อยๆ70-80 บาทแล้วอะดีใจมากเลยแล้วดีใจที่สุดที่มะพร้าวที่หลวงพระบางเนี่ยดีใจที่ว่าอะไรรู้ป่ะคือ ใหญ่เขาเรียกว่าอะไรหน้ามาดามเล็กไปเลยเพราะลูกแบบว่ามะพร้าวลูกใหญ่มากแต่ที่เนี่ยเวลาเฉาะมะพร้าวอ่ะจะนิยมเฉาะแต่แค่ใส่หลอดเพราะว่าเหมือนเขาไม่ค่อยทานเนื้อกันทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ของน่ารักน่ารักเนาะมาดามคิดว่า <chuckles> เจ้านี้ราคามิตรภาพกว่า
เหมือนกัน <chuckles>
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกโดยสรุปโดยรวมแล้วคือแบบเออน่ากลับมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าเราไม่ได้กินอะไรหวือหวามากก็คือค่าใช้จ่ายในการร้านอาหารฝรั่งเนี่ยถูกนะไม่ได้แพงอย่างที่คิดแต่หมายถึงว่าราคาคุณภาพอะไรก็สมคุณภาพไม่ใช่แบบ อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเป็นร้านที่แบบดีๆในกรุงเทพเลยอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ มาดามคิดว่าจะมาดามมันจะกลับมาอีกถ้ามีโอกาสบ๊ายบาย ตึงตึง แอร์น่ารักไหมแอร์บางกอกโอเค